สวัสดีครับ ผมเชาวลิตแสงฉาย ประธานเครือข่าย ผู้เลี้ยงกุ้งไทย ซึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ครบรอบ วาระหนึ่งปี วันนี้คู่แข่งเรา แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน และก็มีผู้ผลิตหน้าใหม่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน เกษตรกร ทุกท่าน ที่เคารพ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกผม ทางเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทย ตระหนักและอยากหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ เกษตรกรได้พบกับวิทยากรท่านนี้ อาจารย์ณัฐพร สันทนวิทย์ หรือที่เราเรียกว่าอาจารย์โอ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการพัฒนาธุรกิจ และประสบการณ์การวางแผนธุรกิจ มากกว่า สิบ ปี ซึ่งได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะการที่เราชูประเด็นว่า ณวันนี้เกษตรกรต้องเน้นเรื่อง การตลาดนำการผลิต ฉะนั้น หัวข้อของอาจารย์ณัฐพร สันทนวิทย์ จึงคิดว่าจะได้จุดประกายดีๆ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับวิกฤต ของกุ้งที่จะเกิดในปีหน้า นอกเหนือจากนั้นนะครับ ใน part สอง วิทยากรอีกท่านหนึ่ง คือคุณขุนเขา สินทุเสนขจรบุตรนะครับ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาพัฒนาสมอง เจ้าของหนังสือ bestseller หกเล่ม วันนี้ หลายคนท้อแท้กับวิกฤตที่เกิดขึ้น หลายคนรู้สึกว่ามาเจอทางตัน หลายคนรู้สึกว่า มันสมองเริ่ม ท้อเริ่มล้า ท่านจะได้เห็นว่า บางสิ่งที่เราคิดไม่ถึง บางครั้งมันเหมือนอาจจะเหมือนสุภาษิตที่บอกว่า เส้นผม บังภูเขาได้ ฉันใดฉันนั้น ถ้าเกิดเราไม่เปิดมุมมอง ใหม่ๆดีๆ โอกาสที่เราจะพลาดในสิ่งที่ควรจะเป็น ก็หายไป ทั้งนี้และทั้งนั้น วิทยากรที่ทางเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทย ได้นำเสนอต่อพวกท่าน คิดว่าเป็นวิทยากรที่ทรงคุณค่า เหมาะสำหรับภาวะยุคนี้ ในวิกฤตที่เกิดขึ้น และเตรียมรับวิกฤตใหม่ที่รุนแรงกว่าในปีหน้าและปีต่อๆไป นะครับ ฉะนั้น เครือข่ายกุ้งไทย จึงจัด เครือข่ายกุ้งไทย รวมใจเป็นหนึ่ง Together as One ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นี้ ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า สุราษฎร์ธานีครับ ขอเชิญ ร่วมมือร่วมใจมาโดยพร้อมเพรียงกัน มาเก็บอาหารสมอง มาเก็บความรู้ทางด้านการตลาด การพัฒนาธุรกิจ ไปปรับธุรกิจของพวกเราให้อยู่รอดปลอดภัยกันต่อไป สวัสดีครับ
เครือข่ายไทยจะนำกรุงไทย ให้ไปถึงที่หนึ่ง